มางานมางาน
วันนี้มางานอะไรคะ
เอาอ่านแล้วใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ไหมคะ
ครับผมนะ วันนี้เราก็มางาน
อ่า
I dol exchange ครับ
Idol Exchange ค่ะ ซึ่งแบบว่า co กับ AF ด้วยเป็น
นะ
AF I Miss You
ย่านะครับผมเป็นการรวมตัวของเรานักล่าฝันนะครับทุกซีซั่นเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นงานรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่
ใช่แล้ว ใช่ครบรอบ 15 ปีด้วย
นะที่เมืองทอง ใช่จ้ะนะ
ที่มาบนครองนั่นเองค่ะ
ครับผม
มีอะไรอีกร้องกี่เพลง ร้องเพลงแล้วมีอะไร
ว่าไงคะนักข่าว
แล้ววันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ฮะ
ก็มาร้องเพลงนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีการเปิดบูธ
มากิน
ขายวาฟเฟิลแล้วขายด้วย
ครับ
ไม่ได้ไปกินอย่างเดียว
มากิน เราเน้นกินนะไม่เน้นขาย
อ้าว
ขายดีไหมคะขายดีไหมคะ
ใช่เรามาขายของด้วยมีวาฟเฟิลมี
ขายดีไหมขายดีไหมคะ
ขายดีไหมคะ
ปลา ฮะ
ขายดีไหมคะ
ขายดีตอนแรกๆขายดีขายหมดเลยทำไม่ทันเลยครับ แบบไม่ทันเลยจริงๆ เพราะว่าผมทำได้แบบชั่วโมงละอัน
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างที่ขายคะ
พาไปแนะนำบูธยังคะ
ไปแนะนำบูธเหรอครับ อ่า ตอนนี้น่าจะเละไปแล้วครับนะ
ยังยังไม่เละยังสวยยังได้ได้ไปไปไป
ยังได้อยู่นะฮะลูกค้ารุมครับ ลูกค้ามาเต็มเลยตอนนี้ เราจะไปชมบูธกันนะครับ
บูธของเรานะคะ
ทุกคนจะต้องตกใจเพราะว่าเอ้ย เราขายวันเดียวเราขนมาขนาดนี้เลยเหรอนะครับก็
จริงจังมาก นี่เลย
อ่าเรามีสินค้า product หลากหลายนะฮะ
มีหน้าเราอยู่ด้วยนะคะ
เออ ใช่
นี่เป็นวาฟเฟิล CS ไส้ทะลักนั่นเอง
ไส้ทะลัก
ใช่ทะลักอุ้ยหลุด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 
ก็คือแป้งไม่มีมีแต่ไส้
หลุดหลุดเอาใหม่เอาแล้ว
นะครับเน้นต่อ
อ่า
อ่ะต่อ
ไอ้ปลา
นี่เป็นปลานะคะ อันนี้อันนี้ก็อร่อยเป็นแบบวาฟเฟิล
อะไร
อันนี้อันนี้
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอก
เอ่อไส้กรอกใช่ไหม
มีไส้กรอกแบบไส้กรอก
วาฟเฟิลอกไก่
ไส้ชีสด้วย อันนี้หมดเหรอ
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม
หมด
โอ้ขายดีมากเลยค่ะ
แล้วเมนูโปรดคืออะไรคะ
อันนี้ใส่ชอบไส้กรอก
อ๋อ
มีปลาด้วยนะปลาก็จะ
นี่มีกล่อง
กล่องแล้วกล่องแล้ว
มีหลากหลายไส้
โอ้ packaging เราแบบสวยงามมาก
นะฮะ เอาจริงนะแพ็กเกจเนี้ยคือแบบเปิดร้านขายเถอะ
อ่ะอ่ะสองสองสอง
จริงแพ็กเกจจริงจังมาก
สวยอ่ะ
อันนี้คือแบบเออจริงจังมากนะครับมี
เป็นฟลามิงโกอ่า
โอ้น่ารัก
โลโก้นะครับ ใครอยากจะกินก็สั่งได้ครับวันนี้วันเดียวนะฮะถ้าตัดทันก็วันนี้วันเดียว
ขายวันนี้วันเดียว
เพราะว่าไว้พรุ่งนี้แล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้
ใช่ หรือตามเพจตัวเล็กตัวใหญ่อาจจะมี
อาจจะมี
ส่งออนไลน์ครับ
ออนไลน์
ขายทางไหน
วัน
ออนไลน์ค่ะ
บ้างคะ
ตะวัน
ขายช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางตัวเล็กตัวใหญ่ได้เลยนะคะแฟนเพจ Facebook ค่ะ search ว่าตัวเล็ก
ครับ
อ่ะค่ะ
ตัวใหญ่
ค่ะ
อุ้ยตกใจ
โอ้ยอะไรครับคุณคุณจะมาช่วยผมขายเลยครับคุณมาริวครับ
มาจากไหนคะ
ถามต่อถามต่อ
อ๋อมาริวพัทรพงศ์วัจกรรม
เปล่าครับเปล่าครับมาให้กำลังใจพี่นี่แหละ
มาเจ็ด
โอ้โห
โอ้ยมาริว Love In
มา
เอามานะห้าสี่สามสอง
นะขอต้อนรับนะครับคุณมาริวพัทรพงศ์เวชกามี
สวัสดีครับ
เจ็ดเอ้ยอยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้ เขาไม่ใช่พระเอกนะคะเขาเป็นตลก
ครับเขาเขาไม่ใช่พระเอกนะดูหน้า
ช่องไหนคะ ช่องไหนคะ
เฮ้ยผมสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณมีนางเอกอยู่แล้ว
ทำไม เฮ้ย ดีว่ะ
หยุดไปนะช่วงนี้
โอ้ย
มีก็ไม่มีงานก็อย่างนี้
เดี๋ยวเราเราได้มือชงแล้วแหละนะแต่ว่าคุณไม่ค่อยรับงานนี่ครับ
อยู่ช่องไหนคะ
อ๋อ ก็ผมก็มีงานบ้างไม่มีงานบ้าง แต่แต่ที่แต่ที่ของคุณอ่ะ
ไม่
คุณอ่ะไม่ว่างเลยนะ
ครับ
เรื่องหัวใจคุณอ่ะไม่ว่างเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ว่างมา 5ปีแล้วครับ
อ๋อมีงานเหรอครับผมมองอะไรฮะ มองอะไรฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
อ่า
ครับผม
เอ๊ะเนี่ยอะไรนะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับ มันไม่พูดเดี๋ยวผมพูดเอง
เฮ้ย
ฝากงานนะครับขายของหน่อยแล้วกันนะครับผมก็
อ่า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 
จ้างได้นะครับอุ้ยตกใจหมดเลยแม่
ครับ
ช่วงนี้นะครับ ก็มีละครนะครับทางช่องเจ็ดนะครับ
ครับ
ผมเรื่องทานตะวันสีเพลิง
เออ ครับทานตะวัน
On air on air ตอนไหนคะ
ทานตะวันเอาไหนตอนไหนครับ
อะไรตอนไหน
น่าจะประมาณอีกสิบปีข้างหน้าครับ
สิบนานไปฮะ
ปีหน้าปีหน้าได้ดูแล้วครับ ปีหน้าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ช่วงเวลา
แล้วก็มีเพลงของ
ครับ
เวลาค่ะเวลาด้วย
Love Is ใช่ไหม
ใช่ครับ ผม
Love Is นี่เป็นเพลงแนวไหนครับคุณมาริวครับ
ก็บางทีก็แนวนอนบ้างครับ
อ่า
เอ๊ะ
ไม่เป็นเป็นเพลงเป็นเป็นเพลงป๊อปครับเพลงป๊อปป๊อปปกตินะครับ
คุณนอนร้องเหรอ อ่าอ่า
ละครละคร on ช่วงเวลาไหนคะ
เป็นละครเย็นครับผม
อ่า อายันอ๋อตอนเย็นหกโมงเย็นหกโมงเย็น
ใช่ก็ประมาณตอนหกโมงเย็นใช่ใช่แล้วครับ อันนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับ ผลงานเหรอครับ ตอนนี้ก็ขายของตามตลาดนัดอยู่ครับ
คุณผมบอก
เอาเป็นหลักเป็นการบอกเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้เร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่
มีแล้วมีพลอยใสได้เล่นรับเชิญอะไรบ้างครับ
ครับผม อ่าก็ต้องรอดูก็ต้องรอดู
โอ้ย
มีลุ้นไหมคะ มีลุ้นไหมคะ
อย่างเงี้ยคือรับเชิญอยู่แค่ใน MV แต่ว่าในชีวิตจริงคือรับเชิญอยู่ตลอดไป
เฮ้ยมันอยู่เป็นนะเนี่ยมันอยู่เป็นนะเนี่ย
เฉียบมาก ให้ของขวัญอ่ะ
เห็นไหมครับ การที่เราอยู่เป็นเราจะได้อะไรมาอย่างนี้
เดี๋ยว ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานมากแล้วนะที่แบบว่ามือชงเก่งๆอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้วของผมนี่
โอ้โหคุณนี่สุดยอดมากเลยครับโอ้โห
หายไปจากความทรงจำแล้วครับ ครับผม ได้ได้คือ
ผมว่าคุณไปสั่งสมประสบการณ์มาห้าปี
อ่อยไอ้แมนบอปะนี่
ไม่แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเนี่ยอันนี้อันนี้คือในของในคุณนั้นมาขายได้หรือเปล่าครับ
ครับ ครับครับขายขายขายครับ
คุณได้มาขายได้ป่ะ เอาขายนี่เหรอครับ
ขาย
คือจะบอกว่ากินในเนี้ย
ทำไม
ยังไม่ค่อยอิ่ม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เท่ากับเห็นคุณสองคนแล้วอิ่ม
อ่ะให้อีกให้อีกว่า
เดินเดินตามผมมาเดินตามผมมาเดินตามมา
เฮ้ยเอาเอากูมีให้ชิปสิบห้าบาทเดี๋ยวเฮ้ยเอาไป
นี่คือ พี่น้องเอฟนะครับ
ไป
บ้านเรากัดกัดใส่ไว้นี่กัดฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องขายของ
อุดหนุนแล้วฮะอุดหนุนแล้ว
อันนี้ อันนี้นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
จริงๆเรามีผลิตภัณฑ์นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ แม่กูมองแล้วทำ
ไหนแม่
ทำไมไม่ไปขายของร้านตัวเอง
แม่คนเดียว
เดี๋ยวที่
เออแม่บอกว่ามึงขายแต่ร้านมึงไม่ขาย
จะบูธจะบูธ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ร้านตัวเอง
อันนี้รู้ไหมเนี่ยคืออะไรกัน
เดี๋ยวไป
นะอะไรวะ
รู้ไหม อ่ะอ่ะใช่ไงกูก็ไม่รู้ว่าอะไร
กล้วย กูไม่รู้
เออก็ถามอยู่ อะไรนะ
ทองแทงเหรอเกม
เดี๋ยวต้องต้องต้อง
กรอบเลยนะ
กรอบเกม
กรอบเค็ม
อะไรของแทงอะ
ของแคงอ่ะกรอบเค็มแล้วแล้วอันเนี้ยครับ
เรามีเราซื้อไปแล้ว
ถามอะไรอะคะ
คอนเฟกของน้องเบนซ์นะครับ น้องเบนซ์น้องเบนซ์ที่ตกรอบไม่ได้เข้าไป
พี่ริวขาย
final
เบนซ์น่ะมันบอกว่าทำเองแต่มันเปิดไม่เป็นน่ะ
น้องเบนซ์นะครับ คืออร่อยแล้วก็มีคุณภาพแถมราคาย่อมเยามาก
ครับผม
เพียง 59 บาทนะครับ อันนี้ 99 บาทกล่องใหญ่
ครับ
ความแตกต่างคืออะไรครับคุณ คุณรู้ไหมว่าคุกกี้เนี่ยยี่ห้ออะไรมามีริว
ครับผม มามีริว
โอ้โหแบบเบาไปเบาไปมามีริว
โอ้โห
มามีริว
น่ารักมาก ไม่มาริวบอกว่ากินแล้ว กินแล้วจะดูดีใช่ไหม
กินแล้วดูดีคือคือกินแล้วก็
กินแล้วดูดี ก็คือมึงไปใส่ยาเสน่ห์
เหมือนเหมือนมาริว
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เอาด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล
อ้าว
ว้าย
เออ ไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถา
กินกินแล้วจะหล่อเหมือนมาริวไหม
เออกินแล้วจะหล่อเหมือนมาริวนะครับ
กินแล้วก็
อยากรอแบบพี่มาริวอะฮะ
เออ
อยากหล่อพี่มาริว
ครับ
แนะนำไปหาหมอ
อ๋ออ๋อที่คลินิกแนะนำให้ด้วย
หมอทำไอ้นี่แหละเออ
อ๋อ โอเค
ถ้าอยากหล่อพี่มาริวเพราะพี่มาริวหาหมอตลอดเลย
อ่ากูไม่ตรงกูไม่ชงต่อแล้ว
จะบอกว่าจะบอกว่าอร่อยมากเลยครับ พี่มาพี่มานี่มานี่พี่เข้ามา
เอาเอาเอา
พี่ลองกินก่อน
เอาป้อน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 ดีๆป้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะผมป้อนผมป้อน ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วไปขึ้นเวทีแล้ว
ขึ้นครับ